กว่าจะเป็นเมืองไทย คนไทย ภาษาไทย อพยพจากไหนไปไหนกันมาบ้าง เริ่มมีเมืองไทยเมื่อไหร่ คนไทยมาจากไหน แล้วภาษาไทยละมีกำเนิดมาอย่างไร คำถามเหล่านี้มีผู้ให้คำตอบอยู่ไม่น้อย อาจารย์สุจิตต์ วงษ์เทศก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ให้คำตอบดังกล่าว อาจารย์สุจิตต์ วงษ์เทศอธิบายไว้ในบทความของเขาที่ชื่อ ประวัติศาสตร์ไทยเป็นส่วนหนึ่งที่แยกไม่ได้ของประวัติศาสตร์สุวรรณภูมิ ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์หรือความเป็นมาทั้งของผู้คนและดินแดน เป็นส่วนหนึ่งที่แยกไม่ได้จากประวัติศาสตร์อาเซียนหรืออุษาคเนย์ ซึ่งบริเวณผืนแผ่นดินใหญ่มีชื่อเรียกเก่าแก่มาแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนทุกวันนี้ว่าสุวรรณภูมิ ร้อยพ่อพันแม่อาเซียนอุษาคเนย์อยู่บนเส้นทางการค้าโลกอย่างน้อยตั้งแต่ราวปี 1000 โดยมีพื้นที่ส่วนหนึ่งของประเทศไทยเป็นดินแดนคาบสมุทร เสมือนสะพานแผ่นดินเชื่อมโยงโลกตะวันออก มหาสมุทรแปซิฟิก กับตะวันตก มหาสมุทรอินเดีย ในยุคที่เทคโนโลยีการเดินเรือทะเลสมุทรยังไม่ก้าวหน้า มีผลให้ผู้คนยังไม่เรียกไทย และสังคมวัฒนธรรมยังไม่เรียกไทย ทั้งในไทยและสุวรรณภูมิมีลักษณะหลากหลายร้อยพ่อพันแม่ผสมผสานปะปนอยู่ด้วยกัน ทั้งจากภายในกันเองระหว่างแผ่นดินใหญ่กับหมู่เกาะ และทั้งจากภายนอกที่มาจากตะวันออกและตะวันตก จนไม่มีสิ่งใดยืนยันได้แน่ว่าอะไรเป็นของแท้ๆ ไร้สิ่งเจือปน เริ่มมีคนไทย เมืองไทยราวหลังปี 1700 มีการเคลื่อนย้ายและโยกย้ายอพยพครั้งใหญ่ของทรัพยากรและผู้คนจากลุ่มน้ำโขงลงลุ่มน้ำเจ้าพระยา อันเป็นผลจากการขยายตัวของการค้าโลกและการค้าภายในภูมิภาค จึงเริ่มมีคนไทยและเมืองไทยอยู่บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา ยุคมืด ช่องว่าง แต่ประวัติศาสตร์แห่งชาติของไทยไม่ยอมรับความจริงที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วมองข้าม หรือทำมองไม่เห็นด้วยอคติทางชาติพันธุ์หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งทำราวกับไทยตั้งอยู่ลอยๆ โดดๆ โดยไม่เกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวทั้งในภูมิภาคและในโลก ดังนั้นจึงมีสิ่งที่เรียกกันภายหลังว่ายุคมืด หรือช่องว่างของประวัติศาสตร์ไทย ระหว่างปี 1700 ถึง 1800 เคลื่อนย้ายทรัพยากรและโยกย้ายอพยพผู้คน ทรัพยากรและผู้คนจากลุ่มน้ำโขงถูกเกณฑ์ให้ทยอยโยกย้ายและอพยพลงลุ่มน้ำเจ้าพระยา สนองค์การขยายตัวของการค้าโลกราวหลังปี 1700 อพยพในที่นี้ไม่ยกโขยงถอนรากถอนโคนเหมือนที่เคยเข้าใจตามประวัติศาสตร์ไทยชุดก่อนๆ แต่อพยพบางส่วนโดยส่วนใหญ่ยังอยู่ที่เดิม ไปมาจากกวางสีกวางตุ้ง แหล่งภาษาไทยลาวเก่าสุด กับลุ่มน้ำโขงเจ้าพระยาทั้งทางบกและทางทะเลไม่น้อยกว่า 3,000 ปีมา กรณีคนไทยกับผู้ไทยไม่ได้หมายความว่าบรรพชนคนไทยในไทยเคลื่อนย้ายมาจากเมืองแถนในเวียดนาม แต่เมืองแถนอยู่บนเส้นทางคมนาคมภายในระหว่างกวางสีกวางตุ้ง กับลุ่มน้ำโขงเจ้าพระยาซึ่งเป็นตระกูลไทยลาวพวกออกเสียงทอว่าทอ ไม่ตอ แล้วเรียกตัวเองว่าไทยที่ภายหลังสะกดว่าไทย พวกพูดภาษาไทยลาวเป็นพลเมืองมีหลักแหล่งถาวรในรัฐทวารวดีแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วตั้งแต่ราวหลังปี 1000 ผู้ไทยจากเมืองแถนอาจมีส่วนเกี่ยวข้องการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ลงไปลุ่มน้ำเจ้าพระยา ด้วยเหตุผลทางการเมืองการค้าภายในและอื่นๆเมื่อราวหลังปี 1500 นับแต่นี้ไปจึงพบหลักฐานว่ามีพวกสยาม พูดภาษาไทยอยู่ทางดินแดนฟากตะวันตกของลุ่มน้ำเจ้าพระยา แล้วต่อเนื่องลงไปถึงภาคใต้หลังจากนั้นมีอักษรไทยเรียกตัวเองว่าไทยเรียกเมืองว่าไทย แต่ยังบอกตรงๆไม่ได้ว่าชื่อไทยมาจากไหน เกี่ยวดองกับผู้ไทยหรือไม่ อย่างไร ภาษาไทย อักษรไทย คนไทย ภาษาไทยหมายถึงตระกูลภาษาไทยลาว ทางจีนเรียกตระกูลภาษาจ้วงต้ง จ้วงกับต้งเป็นชื่อกลุ่มชาติพันธุ์พูดไทยลาว มีหลักแหล่งในกวางสีกวางตุ้ง มีหลักแหล่งเก่าสุดราว 3,000 ปีมาแล้วอยู่บริเวณกวางสี ภาษาไทยเป็นภาษากลางทางการค้าภายในอาจเป็นเพราะอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของคนหลายชาติพันธุ์ หรือด้วยเหตุอื่นใดอีกยังหาไม่พบขณะนี้ ทำให้คนหลายกลุ่มหลายเหล่าหลายเผ่าพันธุ์ที่พูดตระกูลภาษาต่างกันเช่นมอญเขมร ม้งเย้า ชวามลายู และอื่นๆยอมใช้สื่อสารกันแทนภาษาของตน อักษรขอมไทยสมัยแรกๆไม่มีอักษรเมื่อต้องใช้อักษรเป็นหลักฐานทางการค้า ก็พร้อมใจกันใช้อักษรเขมรที่มีมาก่อน เรียกกันสมัยหลังว่าอักษรขอม ใช้ถ่ายถอดภาษาพูดไทยลาวทั้งในเรื่องทางศาสนาและทางการค้า จึงพบจารึกและใบลาน สมุดข่อยจำนวนมากเขียนภาษาไทยใช้อักษรเขมรแล้วเรียกกันสมัยหลังๆว่าอักษรขอมไทย อักษรไทย เมื่อมีอำนาจทางเศรษฐกิจการเมืองมากขึ้น ก็มีอักษรไทยซึ่งวิวัฒนาการจากอักษรเขมร อักษรขอม เพื่อถ่ายเสียงตระกูลไทยลาวให้ครบตามต้องการใช้งานการค้าและอื่นๆ ต่อมาจึงมีวรรณกรรมราชสำนักเป็นภาษาไทย อักษรไทยขณะนี้พบเก่าสุดราวหลังปี 1900 ด้วยลีลาสำเนียงและฉันทลักษณ์ลุ่มน้ำโขงที่เชื่อมโยงถึงผู้คนชนเผ่าบนพื้นที่ภาคเหนือของเวียดนาม ต่อเนื่องภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีน ไทย คนไทย เหตุทั้งหมดโดยรวมทำให้กลุ่มคนที่ใช้ภาษาไทย อักษรไทยเรียกตัวเองว่าไทย คนไทยโดยแรกมีบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา และมีขอบเขตไม่กว้างขวางนัก เหนือสุดที่อุตรดิตถ์เพราะพ้นขึ้นไปเป็นลาวไม่ไทย ใต้สุดที่เพชรบุรีเพราะต่ำลงไปเป็นชาวนอก ชาวเทศไม่ไทย ตะวันออกสุดที่สระบุรี นครราชสีมาเพราะพ้นจากนั้นขึ้นที่ราบสูงโคราช เป็นลาว เขมรไม่ไทย ตะวันตกสุดที่สุพรรณบุรี ตาก เพราะพ้นจากนั้นไปเป็นมอญ กะเหรี่ยงละว้าไม่ไทย กลุ่มคนที่อยู่ปนกันมาก่อนเช่น ขอม มอญเขมร แขก ชวามลายู และอื่นๆก็ทยอยปรับเปลี่ยนโอนตามอำนาจเศรษฐกิจการเมืองของคนกลุ่มใหญ่กว่า เป็นไทย คนไทย เมืองไทย กรุงศรีอยุธยา หลังเจ้านครอินทร์จากสุพรรณภูมิยึดครองอยุธยา ปี 1952 ศิลปวัฒนธรรมอยุธยาก็ขึ้นยุคใหม่ของคนเป็นมอญเขมร ปนลาวแล้วเรียกไทยเรียกบ้านเมืองว่าเมืองไทยชื่อทางการว่ากรุงศรีอยุธยา สืบเนื่องจากอโยธยาศรีรามเทพ ศิลปวัฒนธรรมแบบลุ่มน้ำโขงจากรัฐสุพรรณภูมิ ทยอยเข้าสู่อยุธยาแล้วปะปนกับแบบมอญเขมรที่มีอยู่ก่อน นับแต่นี้ไปเป็นยุคใหม่ของศิลปวัฒนธรรมอยุธยาที่ต่อไปข้างหน้าจะเรียกว่าไทย ศิลปวัฒนธรรมอยุธยาทั้งของราชสำนักและของราษฎร ล้วนมีร่องรอยจากกลุ่มน้ำโขงเช่น สำเนียงหลวงของอยุธยาได้จากเหนือสุพรรณแบบลุ่มน้ำโขง ขุนแผนคือแถนจากกลุ่มน้ำโขง ระเบงจากเซิ้งบั้งไฟ โคลงไทยได้จากโคลงลาว ขับเสภาจากกลุ่มน้ำโขง พระรถเมรีนิทานบรรพชนลาวเข้าสู่ราชสำนักเป็นบรรพชนไทยสยามอยุธยา ลุ่มน้ำโขงหมายถึงบริเวณพม่า ไทย ลาวแล้วต่อเนื่องไปทางทิศตะวันออกถึงภาคใต้ของจีน พื้นที่กวางสีกวางตุ้ง และภาคเหนือของเวียดนาม โดยเฉพาะพื้นที่เมืองแถนปัจจุบันเรียกเป็นภาษาเวียดนามว่าเดียนเบียนฟู ลุ่มน้ำเจ้าพระยาหมายถึงฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สุโขทัย ลงไปสุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี นครศรีธรรมราชหลังจากนั้นถึงกระจายไปฟากตะวันออกเช่นลพบุรีและอื่นๆ การโยกย้ายอพยพและความเคลื่อนไหวต่างๆผมอธิบายอย่างละเอียดอยู่ในหนังสือสุพรรณบุรีมาจากไหน จะสรุปย่อมาดังนี้ ความขัดแย้งในหุบเขา ขณะนั้นมีความขัดแย้งรุนแรงทางภาคใต้ของจีนแถบยูนนาน เช่นกรณีน่านเจ้า ส่งผลกระทบให้มีสงครามขยายพื้นที่กว้างขวางเกือบทั่วภูมิภาค คนกลุ่มต่างๆที่มีหลักแหล่งในหุบเขาบางพวกพากันเคลื่อนย้ายถ่ายเทหนี การรุกรานรุนแรงนั้นโดยใช้เส้นทางคมนาคมการค้าที่มีแต่เดิม แล้วมีการค้าภายในพร้อมไปในคราวเดียวกันและสืบเนื่องมาหลังจากนั้น บางพวกอยู่บริเวณลุ่มน้ำโขงแล้วถูกเรียกว่าสยามก๊ก เสียมกุกก็เคลื่อนย้ายในคราวนี้ด้วย ผลของสงครามและการค้าทำให้มีบ้านเมืองน้อยใหญ่เกิดใหม่บนเส้นทาง เหล่านั้นเช่นสุโขทัย สุพรรณภูมิ ราชบุรี เพชรบุรี นครศรีธรรมราช รัฐลุ่มน้ำเจ้าพระยา ฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อมีการเคลื่อนย้ายเข้ามาจากกลุ่มน้ำโขง ขณะนั้นรัฐที่อู่ทอง จีนเรียกกิมหลิน จินหลินแปลว่าแผ่นดินทอง ลุ่มน้ำจระเข้3,000 อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ค่อยๆลดความสำคัญลงโดยไม่ร้างตามที่เคยเชื่อกันมา แล้วมีศูนย์กลางแห่งใหม่กำลังเติบโตขึ้นแทนที่ ซึ่งภายหลังรู้จักในชื่อรัฐสุพรรณภูมิ เอกสารจีนเรียกเจนลีฟู ริมแม่น้ำท่าจีน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนฟากตะวันออกขณะนั้นรัฐละโว้ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ย้ายศูนย์กลางลงไปอยู่บริเวณอโยธยา อำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมมุติเรียกว่ารัฐละโว้อโยธยา ที่จะเติบโตเป็นกรุงศรีอยุธยาต่อไปข้างหน้า การเคลื่อนย้ายและโยกย้ายอพยพมิได้เพิ่งมีครั้งนี้เป็นคราวแรก แต่เคยมีมาก่อนนานมากตั้งแต่ยุคโลหะราว พุทธศักราช 1 หรือ 2,500 ปีมาแล้วและมีต่อเนื่องมาไม่ขาดสายดังพบเครื่องมือสำริด เหล็กและประเพณีฝังศพครั้งที่สองในไทยจากแหล่งทางตอนใต้ของจีนและทางตอนเหนือเวียดนาม คำบอกเล่าการโยกย้ายอพยพ การเคลื่อนย้ายและโยกย้ายอพยพครั้งใหญ่มีหลักฐานและร่องรอยอยู่ในคำบอกเล่าลักษณะต่างๆ เช่นนิทานเรื่องขุนบรม ตำนานสุวรรณโคมคำ ตำนานสิงหนวัต นิทานเรื่องพระร่วง นิทานเรื่องท้าวอู่ทอง และอื่นๆ รวมถึงมหากาพย์เรื่องท้าวยุ่งท้าวเจือง เส้นทางเคลื่อนย้ายและโยกย้ายอพยพ มีสองสายหลักเริ่มจากลุ่มน้ำโขง 1. จากลุ่มน้ำโขง ตอนบน โยกย้ายสู่หุบเขาลุ่มน้ำกกอิง เชียงรายพะเยา และปิงวัง เชียงใหม่ลำปาง แล้วลงที่ราบลุ่มน้ำน่านยมผ่านแพร่น่านสู่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัย 2. จากลุ่มน้ำโขง ตอนกลาง โยกย้ายผ่านช่องเขาจังหวัดเลยเข้าสู่ที่ราบลุ่มน้ำน่านยมบริเวณอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัย ต่อจากบริเวณลุ่มน้ำน่านยมก็ทยอยเคลื่อนย้ายลงทางฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่สุพรรณบุรีแล้วต่อลงไปราชบุรี เพชรบุรีจนถึงนครศรีธรรมราช คนไทยเมืองไทยกับผู้ไทยเมืองแถน คนเรียกตัวเองว่าไทยเรียกเมืองของตัวเองว่าไทยเมื่อเคลื่อนย้ายจากสองฝั่งโขงลงมาอยู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา แล้วรับสิ่งใหม่คือวัฒนธรรมมอญเขมร ตรงนี้บางที่จะเกี่ยวดองถึงผู้ไทยเมืองแถนในเวียดนามซึ่งต้องพิจารณาเป็นพิเศษเพราะส่วนมากออกเสียงไทยว่าไทยไม่ออกเสียงไต ไทย ไทย ไต ไทยหมายถึงคนพูดภาษาไทยและมีสำนึกร่วมทางประวัติศาสตร์ไทย แล้วมีผลประโยชน์ร่วมทางเศรษฐกิจการเมือง และสังคมอยู่ในขอบเขตรัฐไทยอันเป็นประเทศไทยปัจจุบันโดยไม่จำกัดชาติพันธุ์ ไทยและคนไทยไม่ใช่ชื่อเชื้อชาติ เพราะไม่มีจริงในโลกทั้งไม่ใช่ชื่อชนชาติมาแต่ดั้งเดิมดึกดำบรรพ์ แต่เป็นชื่อทางวัฒนธรรมเพิ่งสมมุติให้มีขึ้นบริเวณที่ราบลุ่มน้ำเจ้าพระยา ภาคกลางราวหลังปี 1700 คราวเดียวกับมีอักษรไทย คนที่เรียกตัวเองว่าไทยหรือไทย ออกเสียงทอเหมือนกันแต่ไม่ตอ เพิ่งพบหลักฐานตรงๆราวปี 2000 ในสมุดโคตรคำชั้นและในจดหมายเหตุของลาลูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศส ก่อนหน้านี้ไม่เคยพบหลักฐานแต่มักเหมากันเองว่านั่นไทยนี่ไทยโน่นก็ไทย ไทย ไตไม่แปลว่าคนไทยแบบเดียวกับความเข้าใจของคนในประเทศไทยทุกวันนี้ แต่แปลว่าชาว คนมีใช้ในภาษาพูดของทุกชาติพันธุ์ในสุวรรณภูมิ ทั้งมอญเขมรและไทยลาวเช่น ไตลื้อหมายถึงชาวลื้อคนลื้อ ในสิบสองพันนาของจีน ไทดำหมายถึงชาวลุ่มน้ำดำคนลุ่มน้ำดำ ในเวียดนามภาคเหนือ ไทบ้านหมายถึงชาวบ้านคนบ้าน ไทเวียงจันทน์หมายถึงชาวเวียงจันทน์คนเวียงจันทน์ และอื่นๆ ไทน้อย ไทใหญ่ คนไทยในเมืองไทย กรุงศรีอยุธยา บอกว่าตัวเองเป็นไทน้อย ไม่ไทยใหญ่ ไทน้อยอยู่ทางลุ่มน้ำโขง ตะวันออก เชื่อมโยงถึงลุ่มน้ำดำแดงในเวียดนามแล้วต่อเนื่องถึงกวางสีและกวางตุ้งในจีน ไทยใหญ่อยู่ทางลุ่มน้ำสาละวิน ตะวันตก ในพม่า ไทน้อยจากเมืองแถน ไทน้อยเป็นที่รู้จักทั่วไปว่าคือลาวสองฝั่งโขง เคลื่อนย้ายมาจากเมืองแถนลุ่มน้ำดำแดงในเวียดนามติดพรมแดนลาวทุกวันนี้ มีบอกในตำนานขุนบรมกับนิทานกำเนิดโลกและมนุษย์ในพงศาวดารล้านช้าง กว่าจะเป็นคนไทยและเมืองไทย ตระกูลไทยลาวเคลื่อนย้ายไปมาจากกวางสีกวางตุ้ง แหล่งภาษาไทยลาวเก่าสุด กับลุ่มน้ำโขงเจ้าพระยาทั้งทางบกและทางทะเลไม่น้อยกว่า 3,000 ปีมาแล้ว กรณีคนไทยกับผู้ไทยไม่ได้หมายความว่าบรรพชนคนไทยในไทยเคลื่อนย้ายมาจากเมืองแถนในเวียดนาม แต่เมืองแถนอยู่บนเส้นทางคมนาคมภายในระหว่างกวางสีกวางตุ้ง กับลุ่มน้ำโขงเจ้าพระยาซึ่งเป็นตระกูลไทยลาวพวกออกเสียงทอว่าทอ ไม่ตอ แล้วเรียกตัวเองว่าไทยที่ภายหลังสะกดว่าไทย พวกพูดภาษาไทยลาวเป็นพลเมืองมีหลักแหล่งถาวรในรัฐทวารวดีแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วตั้งแต่ราวหลังปี 1000 ผู้ไทยจากเมืองแถนอาจมีส่วนเกี่ยวข้องการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ลงไปลุ่มน้ำเจ้าพระยา ด้วยเหตุผลทางการเมืองการค้าภายในและอื่นๆเมื่อราวหลังปี 1500 นับแต่นี้ไปจึงพบหลักฐานว่ามีพวกสยาม พูดภาษาไทยอยู่ทางดินแดนฟากตะวันตกของลุ่มน้ำเจ้าพระยา แล้วต่อเนื่องลงไปถึงภาคใต้หลังจากนั้นมีอักษรไทยเรียกตัวเองว่าไทยเรียกเมืองว่าไทย แต่ยังบอกตรงๆไม่ได้ว่าชื่อไทยมาจากไหน เกี่ยวดองกับผู้ไทยหรือไม่ อย่างไร ภาษาไทย อักษรไทย คนไทย ภาษาไทยหมายถึงตระกูลภาษาไทยลาว ทางจีนเรียกตระกูลภาษาจ้วงต้ง จ้วงกับต้งเป็นชื่อกลุ่มชาติพันธุ์พูดไทยลาว มีหลักแหล่งในกวางสีกวางตุ้ง มีหลักแหล่งเก่าสุดราว 3,000 ปีมาแล้วอยู่บริเวณกวางสี ภาษาไทยเป็นภาษากลางทางการค้าภายในอาจเป็นเพราะอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของคนหลายชาติพันธุ์ หรือด้วยเหตุอื่นใดอีกยังหาไม่พบขณะนี้ ทำให้คนหลายกลุ่มหลายเหล่าหลายเผ่าพันธุ์ที่พูดตระกูลภาษาต่างกันเช่นมอญเขมร ม้งเย้า ชวามลายู และอื่นๆยอมใช้สื่อสารกันแทนภาษาของตน อักษรขอมไทยสมัยแรกๆไม่มีอักษรเมื่อต้องใช้อักษรเป็นหลักฐานทางการค้า ก็พร้อมใจกันใช้อักษรเขมรที่มีมาก่อน เรียกกันสมัยหลังว่าอักษรขอม ใช้ถ่ายถอดภาษาพูดไทยลาวทั้งในเรื่องทางศาสนาและทางการค้า จึงพบจารึกและใบลาน สมุดข่อยจำนวนมากเขียนภาษาไทยใช้อักษรเขมรแล้วเรียกกันสมัยหลังๆ ว่าอักษรขอมไทย อักษรไทย เมื่อมีอำนาจทางเศรษฐกิจการเมืองมากขึ้น ก็มีอักษรไทยซึ่งวิวัฒนาการจากอักษรเขมร อักษรขอม เพื่อถ่ายเสียงตระกูลไทยลาวให้ครบตามต้องการใช้งานการค้าและอื่นๆ ต่อมาจึงมีวรรณกรรมราชสำนักเป็นภาษาไทย อักษรไทยขณะนี้พบเก่าสุดราวหลังปี 1900 ด้วยลีลาสำเนียงและฉันทลักษณ์ลุ่มน้ำโขงที่เชื่อมโยงถึงผู้คนชนเผ่าบนพื้นที่ภาคเหนือของเวียดนาม ต่อเนื่องภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีน ไทย คนไทย เหตุทั้งหมดโดยรวมทำให้กลุ่มคนที่ใช้ภาษาไทย อักษรไทยเรียกตัวเองว่าไทย คนไทยโดยแรกมีบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา และมีขอบเขตไม่กว้างขวางนัก เหนือสุดที่อุตรดิตถ์เพราะพ้นขึ้นไปเป็นลาวไม่ไทย ใต้สุดที่เพชรบุรีเพราะต่ำลงไปเป็นชาวนอก ชาวเทศไม่ไทย ตะวันออกสุดที่สระบุรี นครราชสีมาเพราะพ้นจากนั้นขึ้นที่ราบสูงโคราช เป็นลาว เขมรไม่ไทย ตะวันตกสุดที่สุพรรณบุรี ตาก เพราะพ้นจากนั้นไปเป็นมอญ กะเหรี่ยงละว้าไม่ไทย กลุ่มคนที่อยู่ปนกันมาก่อนเช่น ขอม มอญเขมร แขก ชวามลายู และอื่นๆ ก็ทยอยปรับเปลี่ยนโอนตามอำนาจเศรษฐกิจการเมืองของคนกลุ่มใหญ่กว่า เป็นไทย คนไทย เมืองไทย กรุงศรีอยุธยา หลังเจ้านครอินทร์จากสุพรรณภูมิยึดครองอยุธยา ปี 1952 ศิลปวัฒนธรรมอยุธยาก็ขึ้นยุคใหม่ของคนเป็นมอญเขมร ปนลาวแล้วเรียกไทยเรียกบ้านเมืองว่าเมืองไทยชื่อทางการว่ากรุงศรีอยุธยา สืบเนื่องจากอโยธยาศรีรามเทพ ศิลปวัฒนธรรมแบบลุ่มน้ำโขงจากรัฐสุพรรณภูมิ ทยอยเข้าสู่อยุธยาแล้วปะปนกับแบบมอญเขมรที่มีอยู่ก่อน นับแต่นี้ไปเป็นยุคใหม่ของศิลปวัฒนธรรมอยุธยา ที่ต่อไปข้างหน้าจะเรียกว่าไทย ศิลปวัฒนธรรมอยุธยาทั้งของราชสำนักและของราษฎร ล้วนมีร่องรอยจากลุ่มน้ำโขงเช่น สำเนียงหลวงของอยุธยาได้จากเหน่อสุพรรณแบบลุ่มน้ำโขง ขุนแผนคือแถนจากลุ่มน้ำโขง ระเบงจากเซิ้งบั้งไฟ โคลงไทยได้จากโคลงลาว ขับเสภาจากลุ่มน้ำโขง พระรถเมรีนิทานบรรพชนลาวเข้าสู่ราชสำนักเป็นบรรพชนไทยสยามอยุธยา